สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang วันนี้นะคะ เราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสารค่ะ เป็นตอนที่สองนั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ เมื่อจบการทดลองแล้วคุณครูก็จะมาสรุปให้เหมือนเดิม นักเรียนคอยสังเกตผลการทดลองดีๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนสามารถนำไปทดลองที่บ้านได้ด้วยค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็มาพบกับครูเอิญและครูรถอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีการทดลองเล็กๆมาให้นักเรียนดูค่ะ เป็นการทดลองอะไรคะครูรถ
วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพานักเรียนทุกคนทำการทดลองการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็งกันค่ะ
อ่าวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ไฟแช็กค่ะ สอง ที่บังลมค่ะ สาม ตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ สี่ บีเกอร์ ห้า ที่คีบค่ะ เห็นไหมคะ และหกค่ะ น้ำแข็งนั่นเอง แล้วขั้นตอนการทดลองจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูขั้นตอนการทดลองการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็งของเรากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำแข็งของเราก่อนนะคะ เมื่อได้น้ำแข็งตามที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาจุดตะเกียงแอลกอฮอล์กันค่ะ ทุกครั้งที่มีการใช้ไฟนะคะ ให้นักเรียนระวังด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ มาตั้งให้ความร้อนค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะ สังเกตดูการทดลองของเรากันนะคะ
เด็กๆสังเกตก้อนน้ำแข็งสี่เหลี่ยมก้อนเล็กๆนะคะ เมื่อได้รับความร้อนแล้ว น้ำแข็งนะคะก็จะละลายกลายเป็นน้ำค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำจะเริ่มเดือดและมีไอน้ำลอยขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สนะคะ
จากการทดลองนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าเมื่อเราให้ความร้อนแก่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นของเหลวนะคะ ซึ่งก็คือน้ำค่ะ แล้วเมื่อให้ความร้อนไปสักพักนะคะ น้ำที่มีสถานะเป็นของเหลว ก็จะกลายเป็นไอน้ำซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถทำการทดลองหรือว่าสังเกตการทดลองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ โดยการต้มน้ำให้เดือดนั่นเองค่ะ สำหรับการทดลองการเปลี่ยนสถานะของสารวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในการทดลองครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทีนี้สรุปเลยนะคะก็คือความร้อนเนี่ยนะคะจะทำให้สารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวและจากสถานะของเหลวเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสารจบบทเรียนแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ